สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าเน้น 4 คู่กัน 4 คู่นะคะอยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 19 นะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 19 เราก็จะมาดูผลของวันที่ 18 กันก่อนนะคะ วันที่ 18 เนาะ วันที่ 18 มาดูผลออกกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋าน้อยเฉพาะกิจออก 959 นะคะ959 น้องหวึงก็ไม่มีเนาะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 23 ก็หลุดเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋าส่วน 898 เนาะ8998 น้องหวึงเข้าตรงที่กลับหัวนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่าง 83 น้องหวึงก็หลุดเช่นกันนะคะ ปกติ 960 แล้วก็ 65 นะคะ พี่น้องจ๋าหลุดเนาะมีแต่ 96 นะคะ60 น้องบึงมี 06 เนาะพี่น้องจ๋า มี 06 เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วน 65 น้องบึงหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า VIP ออก 863 เนาะ63 ก็หลุดนะคะ ล่าง 84 น้องบึงก็ไม่มีเนาะมีแต่ 34 นะคะ ก็เข้าไปที่ 2 คู่นะคะ พี่น้องจ๋า วงยากอยากเอา 60 พี่น้อง 60 แล้วก็ 9889 นะคะ ก็เข้าไปที่ 2 คู่เนาะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เข้าชุดกัน 1 ชุดเน้น 1 เนาะ ต่อไปของวันที่ 19 นะคะ พี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากตามต่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันเนาะ ชุดเน้นนะคะก็จะมี 36 นะคะ 14ลืมคำเตือนพี่น้องจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะมี 36 14 74 43 เนาะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 18 79 04 49 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 9 3 6 1 7 4 นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 6 0 4 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจดได้แคปได้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องจ๋าสำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะแคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมเนาะพี่น้องจ๋าจะได้นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะว่า ควรพิจารณาตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับด้วยเด้อ ก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมเนาะ สำหรับ FC ที่มาใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งไว้กดไว้เด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม แอดไลน์ได้นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ วาง ID ไลน์อยู่ที่ชุมชนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะ ทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ